ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม พระเอกเจ้าเก่านะครับอาจารย์หลองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนอาจารย์
ลาดบัวหลวงครับผม
ลาดบัวหลวงนะครับทริปวันนี้
วันนี้มาเที่ยวลาดบัวหลวง
ครับผมวันนี้ก็มา นี่ครับนกต่อดินอาจารย์หลองครับชื่ออะไรไม่รู้นี่
เจ้าสายฝนครับผม
สายฝนครับ ส่วนตัวโน้นอาจารย์
อันนี้เจ้าดอกรักครับผม
ดอกรักนะครับผมของผมก็ ชุดบีครับไหมไทยใจตะวันนะครับ นี่ครับนี่ครับผม อันนี้ก็เมสซี่เจ เดี๋ยวเอา CR7 มา ออดสังหารแถวลาดบัวหลวงดูนะครับทริปนี้ก็อาจารย์หลองจะมีกี่แต้มทริปนี้
เอาวันนี้ขอไม่เยอะหรอกขอคูอ่างสัก5 คำ
คู่อ่าง5 คำ
สักตัวหนึ่งก็พอ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับ ว่าทริปนี้ตอนนี้รอทีมงานอาจารย์หลองด้วยนะ แถวนี้
รอทีมงานที่กระตือครับ ขึ้นนกรอก่อน
โอเคครับผมมากับทีมงานอาจารย์หลองจะหลอยมาก่อน2 คนนะครับผม โอเคครับติดตามครับผมครับผม อาจารย์หลองก็แต้ม2ก็มาแล้วครับผม ก็ได้ ของดีครับหมกซับครับผม
ทั้งสองข้าง
นี่ครับผม ก็ถือว่ามาครับ นี่ครับผมโชว์ โป้ให้ทีมงานดูหน่อยครับโอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดครับผม
จะหนีพอดีเลยเนี่ย จะย้ายพอดี ครับเจ้าอะไรนะเนี่ย
เจ้าดอกรักครับผม
เจ้าดอกรักครับอาจารย์หลองแต้ม2ครับผม ส่วนพระเอกในมุ้งนี่ไม่ต้องห่วงครับ อยู่ในมุ้งนี่อย่างเก่งครับ อยู่นอกมุ้งนี่โอ้โห โอเคครับผมไม่อยากจะนินทาเท่าไหร่หรอกนกตัวเองวันนี้ก็ทีมงาน อันนี้รู้จักใหม่นะอาจารย์ชื่อยังก็ครับ
ชื่อ โต้ย
อาจารย์โต้ยนะครับผม
อ่า
อันนี้ รู้จักกันนี่เที่ยวรอบที่2แล้ว อาจารย์ยันหรือพี่ใหญ่ก็ อันนี้ไล่มานี่รู้จักรุ่นเก่าๆที่ผมเคยรู้จักนะครับ ก็วันนี้ก็เอาอาจารย์หลองมาส่งแล้ว ส่ง
เนี่ยก็รู้ น้องมันนี่ก็รู้หมดนะเล่นกันมาเนี่ยโอ้โหเล่นมานานมากกันแล้วนี่ก็รู้จักกันหมด
ครับ
ที่พูดมาเนี่ย รุ่นเก่าๆเนี่ยจนเดินไม่ไหวแล้วก็มีเนี่ยตอนนี้สองคน
อันนี้ก็เอาอาจารย์หลองมาส่งให้ พี่ใหญ่ อาจารย์จันนะครับ
ต่อใช่ไหม
ส่งไม้ต่อแล้วผมก็จะหนีกลับแล้ว <laughs> วันนี้ได้ กี่แต้มครับเฉพาะฝั่งของ ไออาจารย์จันกับอาจารย์ต้ยครับ
5 แต้ม
5 แต้ม ของอาจารย์หลวงก็2ของผมได้ ประหลอดตัวหนึ่ง มาขโมยซีนนะไอ้นกไอ้เสียงใหญ่นั่งรออยู่
แล้วตัวคลิปได้บางอย่างได้ถ่ายไหม
ตัวคลิปก็ มันมีตัวหนึ่งผม ได้มาจากไอ้ คนเก่าคนแก่แถวบ้านแฟน พอเขาเข้ามามันก็มันร้องเพลงเดียวอะที่เหลือมัน พม่าลำวงเลยรอบพเนียดเลยบ้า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 เลย
<laughs>
<laughs> เขาก็บอกว่าแหมตอนที่เราไปซื้อ
เอามาลำวงเลย
ตอนที่เราไปซื้อก็ฟอร์มดีดี พอมาอยู่กับเราแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้
ไอ้หลิวเหรอตัวหลิวไหม
ไอ้เหลียวตายแล้วครับ
ฮะ
ตายแล้วตายคาหลังรถเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
นั่นไง
มันร้อน
นั่นไงร้อนนะเนี่ย
ต้องเอาลง
ทีนี้
โอ้โหตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้เสียดายนะกำลังขัน
เสียงกลาง ผมว่าไอ้นี่อยู่
ตายนี่ตายหลังรถนี่หลายตัวแล้วเนี่ย
ตายเลย สองตัว ของผมอะสองตัว
เหรอ
ผมเพิ่งเจอเนี่ยแต่ว่าไอ้ พวกที่ผมเอาไปต่อไอ้ป้อมไอ้เมสซี่เจ
อืม อืมอืม
แล้วก็ไอ้ฟ้าปทุม
อืม
นี่แล้วก็ไอ้พม่าลำวงผมเนี่ย ไม่เห็นตายนะ
เอาฟ้าปทุมนี่ของเราเหรอ
ของผม
อ๋อเจ้าของเขาอยู่นี่นี่เองฟ้าปทุม <laughs> เราก็ดูเคยเข้าไปดู
เป็นไงครับ
เออเออใช้ได้ใช้ได้ฟ้าปทุมมาใช้ได้
ใช้ได้ไหม ไอ้นี่มันบ้าขันนะนกตัวนี้ผมยอมรับอยู่
อ่าอ่าอ่า เอาปากเปาะเอาว่าอะไรปากเปาะเอาว่า
มันบ้าขันมันขันไม่เลิกเลย
อืม อืมอืมอืม
มันโอ้ขันยิ่งกว่าไอ้ป้อมอีก
เอาอย่างนี้ถ้าวันไหนที่จะเอาคลิปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นป่าสูงกัน
เอา
นั่นแหละได้คลิปแน่
โอ้ ป่าสูงไม่ไปด่ามาขามเตี้ย
ๆไปด่ามันขามเตี้ยนี่ก็ได้ไม่เป็นไรนี่ก็ตีเราก็ตีว่าป่าสูงนั่นแหละ
โอ้ด่ามาขามเตี้ยก็ มันก็แถวนั้นมันมีแต่ภูเขาเด้
ใช่ใช่
ถ้าแถวบ้านผมเนี่ยไปนี่ไม่ต้องไปไกลหรอกเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ย
นั่งไงโผล่มาแล้วนั่งไงนั่งไงนั่งไงมันจะไม่เดินได้ไงมีขาเห็นปะ มันมีขาเอา
อาทิตย์หน้าเนี่ยผมกลับบ้าน ที่ราชบุรีเนี่ย
ป้าบ
ไปดิ
ป้าป้า
หกพริกอ่ะ ไปพากันไปเลย
เอาหมุนกลับอีก
เห็นคน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ
เรียบร้อย
เจ๋งๆแล้วนะไป
เรียบร้อยอันนี้มีไอ้นี่อยู่ใช่ไหม
นะ
เปิดลำโพงอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไปอย่างนี้ก็ได้หมดแล้วไอ้เนี่ย
นี่มากับผมก็เล่นกันอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ไปลุ้น นกอาจารย์ยันนะครับผม ตัวนี้มาตาม ครูอ่างหนุนอ่างครับเสียงเล็ก ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ครับไม่ได้นะครับ ไอ้ที่มาดูนี่คือเห็นกระปูดเดินมานะครับ กระปูดออกก็เลยต้องมาดูก่อน
ไม่ได้เรื่องแล้วไป นี่โหเสียว ใส่ต้นไม้แล้วไม่โดดครับ
ไอ้พุ่ม
ใส่ต้นนน
ไม้ พุ่ม ต้นยุงต้นพยุง
พยุงครับ
อันนี้หมายนี้ทีเด็ดใช่ไหมอาจารย์
ทีเด็ดครับ
ทีเด็ด
ตัวนี้
หนุนอ่างคูอ่าง
หนุนอ่างคูอ่างเอาไม่ได้อีกแล้วฮะนี่รอบสองรอบสามแล้วเนี่ย
ก็รอบต่อไป
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยว
ต้องมีรอบต่อไป
ครับ เขาไม่ตีเรา มาก็นั่งเฝ้าเลยอ่ะ
มันแต่ก็มาร่วมเนาะอาจารย์
ร่วมครับร่วม
ร่วมมาโชว์ให้อยากแล้วจากไป
มาโชว์ให้อยากแล้วก็จากไป แต่พูดถึงหน้าเลี้ยงนะตัวเนี้ยหน้าเลี้ยงนะครับหน้าเลี้ยง
ตัวนี้ ครับ ถ้าไม่น่าเลี้ยงก็คงไม่มาถึง2-3นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้เจอประมาณ2 รอบ 3 รอบที่มาตาม
ครับ
นะครับเราจะไม่บอกหมายนะครับมันเป็นหมายลับ
<laughs> บอกได้ครับบอกได้
เราจะไม่บอกหมายว่าเป็นหมายลับ เดี๋ยวคนอื่นว่า เอาไปกินก่อนนะครับ
ผมดูแล้วนะนกนะนกรู้พะเนียดครับ
น่าจะหลุดตีหลุดนะ
ครับ นกรู้พะเนียด
ท
เฮ้ย ถ้าเขาไข่อยู่ก็ให้ออกเขา
ีมงาน
นี่ เขาไข่อยู่อย่าไปยุ่งเขาเลย
หาหมอนครับเขาไปหาหมอนเขาไปหาของขลัง
หมอนเหรอ ก็จะยากเลยก็ถือหินไปก้อนหนึ่งไปวางไว้ก็เป็นหมอนมาแล้วนะ
ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูของดีนะครับผม ว่า เราเจออะไร โอ้ย ครับ ผมก็ นี่ครับผม โอเคครับ ครับผม มันคืออะไรครับผม มันคือไข่นกอะไรครับ นี่นะครับผม มันคือไข่นกอะไรมีอาจารย์ท่านไหนรู้บ้างไหมครับผม ถ้ารู้มาก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับผม โอเคนะครับผมต้องถึงเวลากลับแล้ว วันนี้ภารกิจก็คือมาส่งจานหลองให้กับ อาจารย์ยันนะครับส่งไม้ต่อนะครับ
ส่งไม้ต่อ
ครับผมนี่ก็จะลาอาจารย์ ทีมงาน อ้อมน้อยนะครับ วันนี้มาไม่ใช่อาจารย์ใหญ่นะครับเป็นอาจารย์ต้ยนะครับผม อาจารย์ต้ยฟันไปกี่แต้มแล้วครับ
4 4 4
อาจารย์ต้ย4อาจารย์ยันพี่ใหญ่ก็ซัดไป
2
2นี่ครับพระเอกของเราไปขโมยซีนได้2แต้มเหมือนกันครับผม โอเคครับผมลาตอนนี้เลยนะครับ
ตามไม่ทันนะ
โอเคครับ
ครับผมลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ